มีงานด่วนด้วยงานด่วนลูกค้าบอก 3-4 วันเสร็จไหม สำหรับอาบน้ำทำสีนะครับผมบอกเลยว่าเสร็จถ้าลูกค้าต้องการงานด่วนจัดให้ได้นะครับด่วนในที่นี้คือต้องดีด้วยนะไม่ใช่ด่วนส่งๆนะด่วนดีด้วย พอบอกว่าเสร็จลูกค้างงว่าทำยังไงก็เรามีห้องพ่นเรามีห้องอบนะครับ พ่นสีประมาณกี่ชั่วโมงได้ช่าง 2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงรวมอบ
รวมอะไร
รวมอะไรทุกอย่าง
3 ชั่วโมง
พออบปุ๊บเอาออกมาประกอบได้เลย
ได้
นี่ไงขั้นตอนการทำบางคนลูกค้างงอุ้ยมันเสร็จได้เหรอ 2-3 วันเสร็จได้ครับเสร็จได้จริงๆนะครับ
อู่เราทำงานไม่ได้นอนงาน
อู่เราทำงานไม่ได้ดองงานนะครับคือจะเอาตังค์อะเนาะใกล้ปีใหม่แล้วช่างก็ต้องเอาตังค์แต่ก็ต้องกำชับช่างด้วยนะเฮ้ยไม่ใช่ทำส่งๆนะมันต้องดีนะเดี๋ยวมาแก้ตามตูดนี่คือปัญหาของลูกค้านะครับ แล้วอีกหนึ่งปัญหานะนี่ ลูกค้าไปทำสีมาอยู่ได้ไม่ถึง2 ปีเลยแม่งร่อนหมดแล้วดู เนี่ย ดูแลกเกอร์ดิ แลกเกอร์ออกเป็นแผ่นเลยแดกได้เลยเนี่ย <laughs> ขูดแดกได้เลยแล้วก็สีขาวข้างในที่ขูดเป็นผงแล้ว โอ้ยน้ำลาย นี่หารอยบุบรอยตามดช่างก็มานั่งวาด เดี๋ยวช่างเขาจะปั่นให้ด้านเลยนะครับ ตรงไหนที่หลุดสีหลุดเป็นแผ่นก็เดี๋ยวจะมานั่งขูดนั่งเลาะนะครับแล้วเรานี่ลื้อนะนี่ลื้อพ่นหมดนะ ลื้อทุกชิ้นนะนี่อาบน้ำที่ไหนถามหน่อยเขาลื้ออะไรมาพ่นแต่เราลื้อ
มีคนถามว่ายกประตูออกมา
มีคนถามว่ายกประตูออกมาพ่นไหม <laughs> ถ้าลูกค้าต้องการให้ผมถอดผมก็พ่นให้ได้นะครับแต่ถ้าประกอบแล้วมันไม่เข้ารูปเข้าทรง อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ผมก็จะแจ้งลูกค้าก่อนอ้าวทำไม่ได้ถอดให้ได้ถ้าต้องการทำให้ได้ พอผมพูดไปว่าเอ้ยแล้วถ้าประกอบมาแล้วมันไม่เข้ารูปล่ะลูกค้าจะบอกว่าโอ้ยงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแค่นี้แหละอุ้ยแค่นี้ก็เนียนแล้วดู โอ้ลื้อไม่ต้องลื้อขนาดนั้นหรอกนี่ เราถอดฝาท้ายถอดกันชนถอดแก้ม ช่างเขายังงงนะเอ้ย ต้องถึงก็ต้องถอดแก้มมาพ่นเลยเหรอ ที่อื่นไม่มีนะใช่ไหม
ครับผม
ที่อื่นแทบจะไม่ค่อยมีนะมีแต่เราเนี่ยแหละที่ลื้อแก้มลื้อฝากระโปรงไอ้ฝากระโปรงอะมันลื้ออยู่แล้วแต่แก้มอะส่วนน้อยอะที่จะลื้อมา
ไม่เพราะว่ามันได้ตรงช่อง
ด้านใน
ลมเพราะว่าถ้าเราไม่รื้อเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเลอะ
เขาบอกว่าถ้าเราไม่ลื้อแก้มอะมันพ่นตรงนี้ไม่ได้
เวลาเปิดประตูออกมาเนี่ย ช่องลมตรงเนี้ย พลาสติกมันจะมีพลาสติกอยู่เวลาเราพ่นแล้วมันจะเลอะไง
มันพ่นไม่ได้ อันนี้คือแกะปุ๊บแบบมันเก็บงานเนียน
ได้มันได้ทั่ว
มันเรียบร้อย เอางี้ดีกว่าคุณไปจอดรถที่อู่ก็ได้ มีอู่ไหนเขาบอกขั้นตอนการทำ คุณเอารถไปจอดปุ๊บคุณก็กลับบ้านแล้วเขาอัปเดตให้คุณดูไหมไม่เขาจะบอกว่ารถเสร็จแล้วค่ะแค่นี้ถูกปะ แต่เราบ่งบอกการทำวิธีการทำ หรือชิ้นไหนทำชิ้นไหนอัปเดตผ่านไลน์มีห้องอบห้องพ่น ถอดอะไรมาพ่น อันไหนมันดุ้งมันเสียรูปช่างก็ต้องมาซ่อมเก็บให้ฟรี ผมไม่คิดตังค์เพิ่มนะไอ้จุดๆเนี้ย เห็นไหม นี่ลูกค้า รถลูกค้าเป็นสีขาวใช่ไหม ลูกค้าเขาก็ทำเป็นสีขาวเหมือนกันแต่เป็นสีขาวแบบนี้ นี่ ขาวมุกเขียว เพิ่มอีกนิดหน่อย ได้สีวัยรุ่นอ่ะสีซิ่งอ่ะ นะ นี่
สีจริงก็ได้
ดูเห็นไหม ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่พ่นสีใหม่อาบน้ำใหม่เป็นสีมุกเขียว สีที่ใช้ถามผมประกันกี่ปีสียี่ห้ออะไรแลกเกอร์อะไรสีพื้นอะไรมีห้องพ่นไหมมีห้องอบไหมมาดู ถามแม่งถามจังเลย นี่ สีผมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่หรอก เนี่ย ผมก็ใช้ประมาณเนี้ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ขี้ริ้วขี้เหร่หรอก คุณไปทำอู่อื่นอ่ะเขาบอกคุณป่ะว่าอู่คุณใช้สีอะไร ไม่มีบอกหรอกแต่ผมบอกไง แล้วไอ้ผมทำเนี่ยประกัน ถามผมว่าประกันกี่ปี ผมประกันจะลูกบวชอ่ะ คุณก็ต้องดูแลรักษาด้วยนะไม่ใช่คุณแม่งปล่อยเละเทะแล้วคุณก็ ช่วยๆกันดูแลนะครับกำไรผมอาจจะไม่ได้เยอะหรอกคันหนึ่งอ่ะแต่ผมเอาจำนวนลูกค้าอยู่ลูกค้าเอื้อมถึงได้ผมก็อยู่ได้ นี่นะรื้อมาพ่นรื้อแกะหมด ฝากไว้นะฮะ นี่นะถ้าอยากได้ของถูกก็เป็นแบบเนี้ย อ่ะให้ช่างเขาปั่นสีลุย ก็ยังมีคิวยังมี มาต่อคิวหลายคันนะไองานอาบน้ำทำสีราคาไม่แพงนะครับไซส์ประมาณนี้ก็เริ่มต้น 25,000 28,000 นะครับ อ่ะใครว่าแพงก็ผ่านไปนะครับถ้าใครว่าไม่แพงก็ยินดีต่อคิวครับมาเลยมาเลย อ่ะฝากไว้ครับอู่แปลงฟอร์ดอู่ทำสีด่วน ก็ฝากไว้ด้วยกัน Shana e-sport ที่ชลบุรีนะครับอ่ะ ทักทายยามบ่ายครับครับผม